ฟังสดสดทำอึ้งทั้งสตู บอยพีชเมกเกอร์ กับบทบาทกรรมการครั้งแรกในชีวิต สมแล้วกับที่ครองตำแหน่งเจ้าพ่อเพลงเศร้ายอดฮิตมาตลอดสำหรับบอยพีชเมกเกอร์ เพราะไม่ว่าเมื่อไหร่ที่เจ้าตัวปล่อยเพลงใหม่ออกมา ก็ไม่เคยทำให้แฟนๆต้องผิดหวัง กับเนื้อหาเพลงและเสียงร้องที่เข้าถึงอารมณ์แฟนเพลงสุดทำสถิติยอดวิวสูงทะลุล้านในทุกๆเพลงอีกด้วย บอกเลยว่าเสียงของหนุ่มบอยนั้นยังเป็นเอกลักษณ์เอามากมาก ซึ่งล่าสุดหนุ่มบอยก็ทำเอาแฟนๆว้าวทีเดียวค่ะ เมื่อต้องมารับบทเป็นกรรมการตัดสินรายการประกวดร้องเพลงครั้งแรกในชีวิต The Two Duo Boy Project ค้นหาสุดยอดดูโอชายคู่ใหม่ของวงการ T-Pop ที่แตกต่างแต่ลงตัวมากที่สุดกับผู้แข่งขัน ยี่สิบ คนสุดท้ายที่มีความสามารถล้นโดดเด่น ทั้งร้อง ทั้งเต้น และเล่นดนตรี รวมทั้งเสน่ห์และเอกลักษณ์เฉพาะตัว เพื่อมาแข่งขันในภารกิจแต่ละรอบ นอกจากหนุ่มบอยจะร่วมเป็น master แล้ว ยังโชว์พลังเสียงร้องเพลงแบบสดๆ ในรายการกันอีก กับเพลงเรื่องบนเตียง ที่ทำเอา master คนอื่นๆถึงกับร้องว้าว และยกนิ้วให้กับเสียงอันไพเราะ